สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Motorcycle Review อีกครั้งก็แล้วกันครับซึ่งวันนี้ทางช่องขอนำพาทุกท่านนะครับมาพบกับการรีวิวในรถค่าย Honnda เป็นรุ่น New Wave 125i ปี 2022 นะครับและรุ่นที่เห็นสีที่เห็นนะครับก็เป็นรุ่นที่เป็นล้อซี่ลวดนะครับสีน้ำเงินนั่นเองครับ โอเคครับเบื้องต้นให้กับทุกท่านได้ชมได้ดูกันแบบรอบๆในสีนี้กันก่อนด้วยความสวยงามหรือว่า ยังไงนั้นอันนี้ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละท่านนะครับ อันนี้คือด้านข้างนะครับก็จะเห็น มีคำว่าเวฟ 125i นะครับอยู่ด้านข้างตรงนี้ โอเคครับดูแฟริงดูฝาครอบเป็นมีมิติอะไรมากขึ้นนะครับในส่วนของตัวฝาครอบต่างๆนะครับแล้วก็มาดูด้านหน้าด้านหน้าก็จะเป็นไฟนะฮะตัวไฟก็คือไฟหน้าเลยครับก็คือเป็นไฟ LED นะครับ ตัวไฟเลี้ยวนั้นยังเป็นไฟแบบมีหลอดอยู่นะครับ แต่อันนี้คือเป็นไฟ เรไลท์ไฟหรี่ทั่วไปนะครับแล้วก็ตัวไฟท้ายนั้นมาใหม่แล้วนะครับก็คือใหม่ตัวนี้ก็ใหม่เช่นเดียวกันครับซึ่งใหม่ด้วยเป็นระบบไฟ LED เช่นเดียวกันครับ ด้านข้างเป็นไฟเลี้ยวยังเป็นแบบหลอดอยู่นะฮะแต่ตัวไฟท้ายนั้นถือว่ามาในรูปทรงที่แบบใหญ่แล้วก็ดูแล้วชัดเจนนะครับ โอเคโดยเฉพาะเป็นแบบไฟ LED ก็ถือว่าน่าจะเป็นแบบเห็นได้ชัด คนที่ขับขี่ตามหลังนะครับตั้งแต่ใช้เบรกหรือว่าเปิดไฟ ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับในตัวโช้คครับโช้คไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้าโช้คหลังนั้นมีการ เพิ่ม ระยะยุบตัวมากยิ่งขึ้นนะครับทาง Honnda แจ้งมาประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ การ รับน้ำหนักต่างๆก็น่าจะ ดีมากขึ้นนะครับ รถครอบครัวก็อย่างที่แจ้งไปครับ มีบังโซ่อยู่แล้วนะครับในตัวบังโซ่หรือว่าตรงสวิงอาร์มตรงนี้ก็ยังก็จะแจ้งข้อมูลนะครับในการตรวจเช็คของผู้ใช้งานนะครับอาจจะเป็นการว่าการเติมลมยางหรือจะเป็นค่าของการตึงหย่อนของโซ่นะฮะ ตัวเครื่องยนต์นั้นเป็นเครื่องยนต์ 125 ซีซีนะครับเป็นระบบเกียร์วนนะครับก็คือเป็น 1 2 3 4 นะครับเป็นเหยียบเป็นด้านหน้าแต่ถ้าล้อหลังหยุดหมุนนะครับเราถ้ามันค้างอยู่เกียร์ 4 เราเหยียบอีกครั้งหนึ่งเป็นเกียร์ว่างทันทีนะครับก็ถือว่าไม่ต้องไปถอนเกียร์ให้มันเสียเวลานะครับคือเหยียบไปครั้งหนึ่งเป็นเกียร์ว่างนะครับเป็นข้อดีอีกจุดหนึ่งก็คือระบบเกียร์วน ในส่วนของเครื่องยนต์ก็ใหม่เฟรมก็ใหม่ฮะเฟรมนี้ก็คือโครงนะครับก็จะเบามากยิ่งขึ้นตัวเครื่องนี้ก็เป็นใหม่นะครับใหม่ตรงที่ว่า1ฮะอาจจะเป็นลักษณะของว่า ลดขนาดของตัวลูกสูบแต่ว่าเพิ่มระยะอะไรประมาณนี้ฮะก็จะทำให้ ข้อดีแตกต่างจากตัวเดิมนะฮะก็จะเพิ่มมาพูดไม่ใช่ว่า ตัวเดิมไม่ดีนะแต่ว่าตัวนี้ก็คือเพิ่มข้อดีเข้ามาอีกนะฮะก็ถือว่าเพิ่มสมรรถนะ ในการ ออกตัวกำลังได้ดีนะครับแล้วก็แรงปลายอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคครับในส่วนของ ตัวที่จะเพิ่มมาอีกหนึ่งจุดก็คือในส่วนของตัวเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์นั้นเป็นเรือนไมล์แบบ ดิจิตอลผสมกับตัวอนาล็อกนะครับก็คือแบบเข็มนะครับตัวดิจิตอลก็จะมีการแจ้งค่าของน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะหรือว่าจะเป็นไมล์รวมนะครับนะแล้วก็จะเป็นตัวดิจิตอลตัวเข็มก็จะเป็นแบบมาตรวัดความเร็วนะครับ อันนี้ก็จะมีมิติใหม่ครับออกใหม่เลยนะฮะเรือนไมล์ต่างๆนะครับรูปทรงรูปลักษณ์ลักษณะต่างๆก็ใหม่สวิตช์ก็ใกล้เคียงกันครับสวิตช์ด้านซ้ายก็จะเป็นไฟต่ำสูงนะครับแตรแล้วก็สวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับด้านขวาก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะฮะส่วนกุญแจนั้นก็ยังเป็นกุญแจล็อกนิรภัย2ชั้นนะฮะก็คือ ถ้าเราจะเปิดเบาะนะครับก็หมุนมาจุดนี้แล้วก็กดเข้าไปก็เป็นการปลดล็อกเบาะนั่นเองครับ ถ้าเรากดล็อกเบาะเสร็จปุ๊บนะฮะเปิดขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บของใต้เบาะก็ใหญ่นะครับสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้นะครับแล้วก็มีการแจ้งค่าความประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 71.4 กิโลเมตรต่อน้ำมัน 1 ลิตรแล้วก็ ราคาแนะนำอยู่ที่ 54,300 บาทนะครับ โอเคฮะแล้วก็ส่วนนี้คือปั๊มเชื้อเพลิงอันนี้ถังน้ำมันนี้จุอยู่ที่ 5.4 กิโลเมตร 5.4 ลิตรนั่นเองนะครับ5 ลิตรกว่าๆเกือบ 5 ลิตรครึ่งนะครับแล้วก็สามารถเติมน้ำมันก็อยู่ที่ 95 อะไรประมาณนี้ฮะตามนี้เลยนะครับตามคู่มือแนะนำ 9195 แล้วก็ถึง E20 ได้นะครับนี่เลยครับ โอเคครับในส่วนของแบตเตอรี่นะครับเมื่อก่อนจะอยู่แฟริงด้านหน้าตอนนี้คือเปลี่ยนมาตรง คอนโซลกลางนะครับฝาครอบกลางถอดตรงนั้นออกก็จะเห็นแบตเตอรี่ตัวเบาะก็จะเป็นโทนสีดำนะครับตรงนี้เลยนะฮะ กันตกโทนสีดำเช่นเดียวกันครับ โอเคครับมาดูขนาดของตัวยางนะฮะยางก็คือถ้าจะเทียบเท่านะครับก็น่าจะเหมือนเดิมอยู่นะครับก็คือตัวยางนั้นถ้าเป็นยางหน้าก็จะอยู่ที่ 70/90 ขอบ 17 นะครับถ้าเป็นยางหลัง ก็จะอยู่ที่ 80/90 ขอบ 17 เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของ ความสูงนะฮะความสูงก็จะอยู่ประมาณสัก769 เมลลิเมตรนะครับ โอเคครับ นี่คือเป็นภาพรวมๆที่เรานำมา รีวิวให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับ ในตัว New Wave 125 ปี 2022 มาในโทนสีน้ำเงินตัวล้อซี่ลวดนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ทางช่อง Motorcycle Review ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีเสมอมายังไงและเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานง่ายๆเพียงท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกันแล้วกันครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนหากเราลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาดนั่นเอง และวันนี้ถ้า หากท่านใดมีความคิดเห็นอยากจะพูดคุยสามารถพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับและอย่าลืมครับ หากท่านใดนะฮะสนอกสนใจนะครับ สามารถโทรปรึกษาโทรสอบถามกันได้ เดี๋ยวทาง ช่องจะนำเบอร์โทรไปแปะไว้ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ Motorcycle Review ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งและวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ